ถ้าโอเคกับการขอบคุณเขาก็จบ
พูดนะ
กู๊ดครับ
ไม่ได้ตั้งใจว่ากูอย่างนั้นนะ พอพูดไปก็เหมือนแก้ตัว เราก็ไม่ค่อยอยากพูดมันก็เหมือนแก้ตัวจริงๆอะ แต่เราก็ไม่ได้แบบ จะพูดไงเดีย พูดอะไรไม่ออกอะครู
ขอโทษนะครับ
ขอโทษขอโทษจริง
ไม่เลย
ๆขอโทษจริง
พูดได้ป่ะคะ พูดได้ป่ะคะ
เดี๋ยวเราจะได้พูดกับเขาอีกทีตอนรอบของเรา จริง
ๆพูดอะไรไม่ออกแล้วอะ
ก็แค่ขอโทษครับก็แค่บอกว่าถ้าทำให้ไม่สบายใจหรือไม่พอใจปั๊มก็ขอโทษ แค่นี้ก็พอ
นะฮะ
ไม่ต้องพูดอะไรก็ได้ พูดแค่นี้ก็ได้ครับ
ไม่มีอะไร
ขอโทษจริง
ขอโทษเรื่องอะไร
ๆทุกเรื่องเลย
ฮะ
ปั๊มอาจจะทำให้กินไม่สบายใจอะเรื่องเนี้ย
ฮะ เรื่องอะไร อ๋อเรื่องนี้
ใช่
อ๋อไม่ค่ะ ไม่ต้องคิดมากเลยถึงแม้ว่าเรื่องอะไรก็ตามหรือแม้พี่ปั๊มเป็นคู่กินยังไงไม่เคยคิดพี่ปั๊มเป็นอะไรเลยแบบพี่ก็เป็นพี่คนนึง เป็นเหมือนพี่ชายคนนึงที่อยู่ด้วยกัน ในบ้านหลังนี้กินไม่เคยคิดพี่ปั๊มเหมือนไม่เคยคิดกับใครเป็นยังไงเลย ก็รักทุกคนเหมือนกันหมด ก็ไม่ต้องไปคิดมากกินดูเหมือนจะเป็นคนคิดมากใช่ไหมแต่แบบ คิดมากคือเรื่องแบบเรื่องเพลงเรื่องอะไรพวกเนี้ยแบบ เรื่องอื่นมันก็แบบชิลๆปล่อยไปเนี่ยชิลๆอืม
โอเค อ่ะกอดกันให้อภัยกัน กอดอะไรอย่างนี้วะ พี่กี
ขอโทษจริงๆพี่
รู้แล้ว
ไม่น่าทำให้พี่มา
ไม่ แหละ
ขอโทษ ขอโทษ
ดีแล้วดีแล้ว
อ่ะคราวนี้ลองขอโทษคนดูซิ ว่าเผื่อที่เราทำอะไรมาแล้วมันไม่เหมาะไม่ควร รวมไปถึงพ่อแม่ผู้ปกครองคนอื่นๆหรือ แฟนคลับหรือคนที่เขาเสียใจกับการพูดของเรา ไม่ว่าเขาจะรักเราหรือเขาไม่รักเราก็ตาม เหมือนเดิม
อย่างแรกปั๊มก็ต้อง ขอโทษ ในสิ่งที่ปั๊มทำลงไปครับ ถึงมันอาจจะเป็นอารมณ์ชั่ววูบแต่มันก็เป็น สิ่งที่ไม่น่าเกิดขึ้นสำหรับปั๊ม มันเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาด แล้วก็ต้องทำให้คนอื่นต้องเดือดร้อนไปด้วยครับ คือปั๊ม ต้องขอโทษ ทุกๆคนนะครับ แล้วปั๊มต้องทำให้เพื่อนข้างหลังที่ยืนอยู่ตอนนี้ต้องเดือดร้อนเพราะว่าปั๊มคนเดียว แล้วก็ต้องขอโทษ ผู้ปกครองของแบบเพื่อนๆที่อยู่ข้างหลังด้วยเพราะว่า มันเป็นแบบ ยังไงเดีย คำพูดไม่ออกอะครูมันตันไปหมดแล้ว
ก็ไม่เป็นไรครับก็ยกมือไหว้ก็ขอโทษแค่นั้น ถ้าเราสำนึกผิดเราก็แสดงออกไปเขารับรู้แค่นั้น
ขอโทษจริงๆครับ ครั้งหลังจากนี้ผมจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว ครูขอโทษจริงๆครู ไม่ได้ตั้งใจทำให้เป็นแบบนี้
เข้าใจ สู้เราไป
เฮ้ยอย่า
ขอโทษถ้าทำให้ไม่สบายใจหรือไม่พอใจครับขอโทษ
ถ้าเคยทำให้ไม่สบายใจ หรือว่าเสียใจหรือว่าบางทีเนี่ย นั่นแหละ กับยัง อย่าเพิ่ง
ใจร้อนนี่หว่า
ขอโทษจริงขอโทษจริง ทุกอย่างไม่เคยถูก
ตั้งแต่อยู่
ดูหน้าเขาก่อนดูหน้าเชื่อเปล่า
ทั้ง
เขาเล่นละครหลอกเราเปล่า
ไม่อะ
นั่นแหละก็ขอโทษจริงถ้าเกิดแท็บเคยทำอะไรให้กินไม่สบายใจ นะ
ไม่
โอเคมีอะไรก็บอกได้
เยี่ยม ได้ค่ะ
อ่ะกอดกัน กู๊ด
ครับ นะ ก็ ขอโทษพี่ถ้าเกิด บางครั้งแบบ ทำให้ ปวดหัว
ไม่ม
ทำให้ไม่สบายใจจริงๆก็มันไม่มีอะไรอยู่แล้วนะ
ี
พี่เล่นกับผมผมก็แบบเอ้ยเออ ก็นั่นแหละบางที เยอะไปนิดนึง <laughs> ก็รู้สึกแหมพี่หยุดพอก่อน อะไรเงี้ยแต่ก็โอเคครับก็ ถ้าเกิดมีอะไรไม่สบายใจก็ขอโทษจริงๆนะครับ
อืมหน่อย
สองคนโอบ นัดว่า
อืม นัด นายเจ๋งไว้ นายเป็นคนดีมาก เออ <laughs> แล้วก็คือขอโทษเลยเรื่องเนี่ย